สวัสดีครับพี่น้องหมกบ่ายเช้าอีสานบ้านนอกของหน้าใสแข็งมักจวดจังครับผม ครับเจออีกเช่นเคยครับพี่น้อง ค่ำวันนี้ก็วันที่ 20 ครับ 20 พฤศจิกายน 2566 ครับผม เช่นเคยครับพี่น้อง 4 โมงแรงวันนี้ นู่นครับ วันนี้เอาน้องผึ้งออกมาบินเหมือนเดิมครับ เอาน้องผึ้งออกมาบินเหมือนเดิม ว่าวก็อยู่บนฐานจรวดแล้วครับ โอเคครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าวันนี้ต้องทำการวิ่งครับผม ตอนนี้4 โมงแรงตอนนี้ก็ลมก็ยังมีส่งอยู่ครับลมส่งยังมีวิ่งแป๊บเดียวก็น่าจะอยู่ครับ แต่ว่าช่วงหัวค่ำนี่โอ้ค่าลมแปลกๆครับช่วงหัวค่ำ จากเรดาร์จากการวัดค่าลมครับ ลมช่วง ค่ำลงไปมันจะ drop ลงเรื่อยๆครับ drop ลงเรื่อยๆ ไปจนถึงเที่ยงคืนครับค่าลมก็จะอยู่ที่ 90 11 ครับผม 90 11 หลังเที่ยงคืนไปก็ 12 ลงมา 11 ครับ จากกราฟเส้นลมทางพื้นที่นี้นะครับ ทางพื้นที่พิกัดที่ผมอยู่ครับค่าลมมันก็จะประมาณนี้ครับวันนี้ ก็มาดูกันครับว่ามันจะยังไงครับหรือว่ามันจะลงตั้งแต่ 6 โมงครับพี่น้องไปลุยกันเลยดีกว่า วันนี้ FC ก็ยังเหมือนเดิมครับผม FC พอเห็นผมออกมาปล่อยว่าวนี่โอ้ มองกันใหญ่ครับยิ่งตัวไกลๆครับตัวไกลๆที่เขายาวๆครับ ตัวนู้นนี่โอ้ กลัวหนักครับ เห็นแค่เดินมามันก็มองแล้วครับผมเห็นแค่เดินมามันก็มองแล้วตัวนู้น นี่ครับผม บรรดา FC ก็กำลังจับจ้องอยู่ครับผมว่าว่าวจะขึ้นเมื่อไหร่ <laughs> กำลังจับจ้องอยู่บืนอีกเชือกมีบืนเชือกครับผมมีบืนเชือก โอเคผมไปลุยดีกว่า วัวคงจะด่าผมครับในใจว่าบักขานี่มาวิ่งว่าวอีกแล้ว บักขาย่างนี่มาวิ่งว่าวอีกแล้ววันนี้ วัวมันก็คงจะพูดแบบนี้ครับผมมันไม่ชอบว่าวครับวัวจัดสนูไปรษณีย์ไทยครับผมสนูไปรษณีย์ไทย ถักเขากันขาดด้วยแล้วก็ดินน้ำมันถูครับ ดินน้ำมันถู เขาวันนี้ก็ข้างละ12 เส้นครับ ไปกลับข้างละ12 เส้น ลองไปรษณีย์ไทยดีกว่าครับพี่น้อง <coughs> ไปรษณีย์ไทยเนี่ย เสียงรู้สึกว่ามันจะโดดเด่น กว่าใบสีขาวครับไปรษณีย์ไทย
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck. Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much.
ลมบนเบามากครับผมลมบนเบามาก ช่วง5 โมง 6 โมงเนี่ยยิ่งจะเบากว่านี้ครับผม แต่ว่าลมมันจะ ล้วนขึ้นครับลมบนมันจะล้วนขึ้น ถ้าลมล้วนๆดีๆ9 กับ 10เนี่ยลม9 กับ 10เนี่ย ก็น่าจะอยู่ได้ครับสำหรับน้องผึ้งครับผม สำหรับน้องผึ้ง น่าจะร่อนได้ยันภาคดึกครับ ถ้าเกิดลมไม่ขาดช่วงก่อนนะ แต่ถ้าลมขาดช่วง 18 นาฬิกาถึง 19เนี่ย เตรียมตัวขับซาเล้งมาเก็บว่าวครับผม หย่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมหย่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผูกไว้ครับ ผูกไว้ต้นไม้ต้นเดิม กับว่าว ผ่าน2 ทุ่มไปก็น่าจะรอดครับถ้าผ่าน2 ทุ่มไปได้ครับ เพราะว่าช่วง6 โมงเย็นเนี่ยลม drop ลงมาอ่อนมากครับ จากกราฟลมครับผมจากกราฟลมทางภูมิภาคนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้ว่าวก็อยู่ข้างบนครับ ลมประมาณ10ลมประมาณ10กว่าๆถึง11ขอแค่ลมอย่าต่ำกว่า9ครับพี่น้อง ขอแค่ลมอย่าต่ำกว่า9ถ้าต่ำกว่า9เนี่ยว่าวลงแน่นอนครับ โอเคครับผม โอเคครับพี่น้อง มาลุ้นด้วยกันพรุ่งนี้เช้าครับพี่น้องป้องไป จะรอดหรือเปล่าหรือจะได้ออกมาเก็บช่วงประมาณ6 โมงกว่าๆ มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มกว่าๆครับผม4 ทุ่มกว่าๆสนูเริ่มลั่นแล้วครับทางภาคพื้นนี้ ลองฟังดูครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แหงนมองไปบนท้องฟ้าครับพี่น้อง นู่นครับน้องผึ้งผมอยู่ข้างบนครับ สอดแจ้งอีกวันครับวันนี้ สนูยังลั่นอยู่เลยครับผมสนูยังลั่นอยู่เลย ลมบนดีจริงๆเมื่อวานหัวค่ำคิดว่าจะลงแล้วครับคิดว่า 18 นาฬิกาจะได้มาเก็บว่าวแล้วครับเพราะว่าค่าลม drop ลงเหลือ8ครับ drop ลงเหลือ8แต่ว่า ลมมันมาเรื่อยๆครับพี่น้องลมมันล้วนดีครับลม8แต่ลมล้วนดีว่าวก็เลยไม่ลงครับ ว่าวมันก็สายไปสายมารับลมอยู่ครับเมื่อวาน จวดลม8ล้วนๆได้สบายเลย นี่ครับ ขึ้นชันมากครับพี่น้อง ตรงที่รี่เลยครับผมตรงที่รี่เลย โอ้โห ดึงแรงพอสมควรครับพี่น้อง สนูก็ ดันอยู่ครับสนูดันอยู่ข้างบน เอาน้องผึ้งรับแดดสักพักก่อนครับ รับแดดผิงแดดสักพักก่อนครับ เดี๋ยวสายๆค่อยมาลงครับผมสายๆค่อยมาลง สายๆค่อยมาลงครับ สนูรอดอยู่แล้วครับผม รอดยันหว่างครับ รอดทั้งว่าวทั้งสนูครับ จวดแน่นอนครับ ให้น้องผึ้งมันผิงแดดก่อนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอาลงมาแล้วครับผมเอาลงมาแล้วสำหรับน้องผึ้งเช้านี้ นี่ครับ เช็คความเสียหายนะครับ สนูก็ ไม่ขาดครับผม เผื่อๆใช้ได้อีกวันครับผม เผื่อๆใช้ได้อีกวันเพราะมันไม่มีรอยยุ่ยเลยครับไม่มีรอยยุ่ยเลย ยังปกติครับ โอ้ลมเมื่อคืนล้วนดีจริงๆครับพี่น้อง ลมเมื่อคืนล้วนดีจริงๆถ้าเป็นปีที่แล้วมันร่วงแล้วป่านนี้ปีที่แล้วลม8เนี่ย ลม9ก็ร่วงครับว่าว ลมล้วนดีอยู่ครับลมล้วนดีครับ นี่ครับผม ปกติครับผมไม่ยุ้ยไม่อะไรเลยไม่ย้วย ไม่ฟุยมันบ่ฟุยนะครับเสียกบ่ฟุยเฉยครับ สนู ไปรษณีย์ไทยกับไปรษณีย์ไทยหัวปลาดุก เดี๋ยวไปขอ เพิ่นไปรษณีย์ไทยใหม่อยู่ครับบ่ทันได้ไปขอไปรษณีย์อยู่ปีนี้ ไปขอมาไว้เฮ็ด จักหน่อยอยู่ ไปซื้อเพิ่นบ่ให้เด้ครับ ผู้ใดไปซื้อไปรษณีย์เพิ่นบ่ให้ครับ เว้าดีๆขอเพิ่นเอาครับ ขอจักหน่อยแหน่ ขอจักหน่อยแหน่ครับพอได้เฮ็ดเปิ้นสนูแหน่ เดี๋ยวมันสิมีพนักงานดึงให้อยู่ครับมาตัดให้เฮา เพิ่นเอาไว้มัดกล่องอย่างเดียวนะครับมัดกล่อง ส่งให้ลูกค้าครับไปรษณีย์ โอเคครับผม เช้านี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills.